เครื่องดื่มตราช้าง
Wake up to the sound of your fleeting heart. Wake up to the sound of your fleeting heart. When you go, what you leave is a work of art. On my chest, on my heart.
ก็จริงๆแล้วเป็นการไม่รู้ตัวเองนะคือทำมาตลอดตั้งแต่เด็กอาหารเนี่ย จนตอนโตพอตอนที่จะไปเตะฟุตบอลบอกแม่ว่าอยากไปเตะฟุตบอลอยากลองแข่งดูเนี่ยแม่บอกทำอาหารด้วยดีไหมเพราะว่าลูกชอบทำไม่ใช่หรอแต่เราไม่เคยคิดเลยว่าจะมาทำเป็นอาชีพหรือทำมาเป็นเรียนวิชา ก็เลยลองดูอะฮะเราก็เลย รู้ตัวว่าเราก็ชอบนี่เราก็ทำได้ถึงตอนนั้นอาจจะไม่ชอบเท่าฟุตบอลแต่ก็เหมือนกับเป็นแผน2ที่ค่อนข้างใช้ได้เลย
Go, but we know I'll see you down the line. And we'll hate what we've lost, but we'll love what we find.
การจะเป็นพ่อครัวที่มีชื่อขึ้นมาได้ ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยต้องมียิ่งโลกมันหมุนผ่านไปเท่าไหร่เนี่ยจำนวนอาหารที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีเยอะมากเท่านั้น แล้วบ๊อบคิดว่าด้วยความที่ว่าพี่อิ๊กเนี่ยเขาจะเป็นคนรุ่นใหม่ยังเด็กอยู่ทำให้เขามี แรงบันดาลใจหรือแรงมุ่งมั่นที่จะ คิดเมนูใหม่ๆออกมาตลอดเวลาพยายามพัฒนาเมนูเก่าๆดัดแปลงออกมาให้ มันดีกว่าเดิมยิ่งขึ้น และบอกว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็น ตัวอย่างสำหรับคนที่ต้องการเป็นพ่อครัวในอนาคตได้ว่าบางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ ทำอาหารอร่อยอย่างเดียว มันก็ต้องพัฒนาความสามารถในด้านอื่นๆไปพร้อมๆกันด้วย เพราะไม่งั้นคุณก็อาจจะเป็นแค่ เหมือนพ่อครัวทั่วไปธรรมดา
Wake up to the sound of your fleeting heart. Wake up to the sound of your fleeting heart. When you go, what you leave is a work of art. On my chest, on my heart. And my love is yours, but your love's not mine. So I'll go.
มาถึงเมนูที่2 นะฮะซึ่งก็เห็นอยู่แล้วนะฮะว่าตั้งหม้อไว้แล้วคือต้มมันอยู่ฮะแต่ที่บอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูแบบฟิวชั่นคือ
ครับ ครับ
ครับ
ฝรั่งสมไทยคือเราเอามันบดมากินกับกะเพรานะซึ่ง
อ
ครับ
เป็นกะเพราเป็ดืนะฮะตอนนั้นเราก็มีเนื้อเป็ดสับ
ม
อืม
นะฮะเราจะไม่ใช้น้ำมันเราใช้มันของเป็ดนะเพราะเป็ดเป็น เนื้อสัตว์ที่มีมันเยอะนะฮะแล้วก็รสชาติอร่อยนะครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นเห็ดหอมสดนะฮะ
ครับ
นี่ใบกะเพรานะครับ แล้วก็มีพวกเครื่องของกะเพรา มีกระเทียมนะฮะมีพริกนะครับ แล้วก็มีผงพะโล้นิดนึงนะฮะ
อ๋
ผงพะโล้ด้วยฮะ
มีผงพะโล้ด้วยครับ
อ
อันนี้คือมันก่อนต้มทำ
เพราะว่า ใช่ครับ
ไม อีกเลือกมันเล็กอ่ะ
คือมันสังเกตนะว่านอกจากเล็กอย่างเดียวสีจะเป็นชมพูอ่อนๆนะคือเป็นพันธุ์ที่
ใช่
มันกว่าเหมือนมะม่วงฮะมันมีหลายพันธุ์
อืม
อันนี้เป็นพันธุ์ที่มันกว่าเหมาะกับการที่จะทำเป็นมันบด
อ๋อ อ่
อ๋
มากกว่านะครับ
าอ๋อ
อ
ซึ่งตอนนี้เนี่ย มันบดก็ ใช้ได้แล้วนะฮะก็มีที่
ที่บด
บดนะฮะ
เจ๋งนะ
ก็เราก็พยายาม เอาน้ำออกให้หมดนะฮะคือที่ทุกคนพลาดกันเพราะว่าบดตอนที่มันเปียกเกินไปแล้วพอบดเสร็จแล้วมันก็เลยจืดเพราะว่ามันดูดน้ำนะฮะ
อ๋อครับผม
เพราะฉะนั้นก็ต้อง เอาน้ำออกให้หมด
เออง่ายดีเนาะ
นะ
ง่ายดี ที่สำคัญควรบดตอนร้อนนะบางที
ครับ
รอให้เย็นแล้วบดเนี่ยมันก็จะเป็นเม็ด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 นะถ้าบดตอนร้อนแล้วมันจะข้น
อืม
แล้วเราก็จะใส่เนยนะฮะเพราะน้ำบดเราต้องใส่เนยแล้วก็ประมาณขนาดนี้ก็ใส่ประมาณ1ช้อนนะฮะ
เนยธรรมดาหรือแบบว่าเค็ม
เนยธรรมดาครับเนยเค็มฮะเนยเค็มนะฮะ
เค็มใช่ไหมฮะ
เนยปกติ
ใส่เพื่อปรุงรสชาติ
ใช่แล้วครับแล้วใส่เกลือไปนิดนึง นะฮะ ทีนี้มันก็แล้วแต่ว่าใครชอบเค็มใช่ฮะ
ว่าชอบรสชาติแบบไหนใช่ไหมครับ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
พริกไทยดำฮะพริกไทยดำก็ใส่
พริกไทยด
อ๋อนี่ก็ป่นอ๋อป่นเลยเนาะ
นิดนึง ครับผม
ำครับ
อันนี้นมนะฮะ
ครับ
ต้อง
แล้วเดี๋ยวเราตามด้วยผงพะโล้มาฮะ
<laughs> อาจจะอร่อย
ฟิวชั่นฟิ
ได้เมนูใหม่
ฟิวชั่นกิน
วชั่นฟิวชั่น
นะพี่ ลองเลยดีกว่า
เออ
เออ
ยังไม่กล้าลองเดี๋ยวกลับไปลองที่บ้านก่อนแล้ว
เอากะเพราบดเข้าไปอีกอะ
เออ
เป็นกะเพราพะโล้
คลุกไปเลยไหมครับ
คุณเราว่า
กะเพราพะโล้
โอเคทีนี้เราก็จะลองชิมดูนะฮะ
ควันออกมาเลยนะ
ว่ารสชาติเขาโอเคยัง
มันบดสด
อืม ไม่ร้อนนะครับ
ไม่ลองฮะลองชิมดูไหมฮะ
คุณบ๊อบเชิญนะฮะ
มีช้อน นะ
ผมใช้ช้อนนี้
ใช้
ได้ครับ
ผมจะเติมเค็มนิดนึง
เห็นไหม
อร่อยนะเออ อ่ะเพิ่งรู้ว่าต้องใส่นม
ใส่นม
อ้าวแล้วอะไรที่ทำให้อิ๊กเริ่มมาสนใจในเรื่องอาหารเลย
เอาจริงๆนะฮะเป็นความกลัวก่อนว่าเราจะไม่มีอะไรกินหมายถึงว่าแบบ
ครับ ครับ
อย่างน้อยเรามี skill นี้อยู่กับมืออ่ะสมมติเราคิดอะไรเพิ่มนิดวัตถุดิบนิดหน่อยก็มาทำกินได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าอ่า ฮะ อืม
เราก็คือส่วนตัวเราอยากทำอาชีพอะไรที่ ที่ไม่ต้องฝืนนะที่ไม่ต้องแบบไม่ต้องฝืนใจอ่ะ คือที่เราชอบอยู่
อืม
ครับ
แล้วอะแล้วถ้าเราทำเงินได้จากสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยิ่งดีใหญ่ผมก็เลยใช้เวลาคิดว่าให้เราชอบอะไรบ้างอะไรเงี้ยฟุตบอลก็เตะชอบเตะมาก
ครับ ครับ
ครับ
ก็เตะมากสุดเลยตอนนั้นเราก็มีอาหารที่แบบทำได้อยู่ทุกวันเลยนะ
อืม
ก็เลยอยากเป็นนักบอลแม่บอกว่า ทำอาหารไปด้วยได้ไหม
<laughs>
กลัวไม่มีติ๊กไม่มีกินของจริงอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าเห็นเป็นคนตัวเล็กแม่เห็นเป็นคนตัวเล็กก็เลยตัดสินใจไปเรียนทำอาหารด้วย
อ่า ครับ ครับ
ไม่แล้ววันครั้งแรกที่อีกแบบจับ
แล้วก็
อุปกรณ์การเออเหมือน
ตะหลิว
โอ้
แบบว่า
เป็นคนซนแล้วเวลาซนจะชอบซนซนแบบแปลกๆไม่ซนเหมือนเด็กทั่วไปซนแบบเข้าครัว
อ่า ฮะ เออนี่ไง
ซน
เพราะว่าอะไรที่บ้านมีใครเป็นเชฟไหมครับ
ไม่มีครับแต่บ้านอยู่เป็นบ้านชั้นเดียวแล้วเล็กๆ
ครับ
อ่า
แล้วอยู่กัน5คนเนี่ยแต่ก่อนตอนเด็กๆแล้วก็ฉะนั้นมันมี2ห้องนอนคือห้องแม่กับห้อง
ครับ
อ่า
พ่อแล้วห้องเด็กเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะถึงกันหมดเลย
อืม
บ้านมันเล็กมากจนเราเห็นทุกอย่างทุกที่เป็นมุมเที่ยวเป็นมุมเล่นอย่างเงี้ย
ครับครับ
อ๋อ
ในครัวก็ด้วยเป็นมุมโปรดผมอะผมเข้าไปเล่นตอนเด็กชอบกินไข่ต้มเงี้ยฮะ
ครับ
เราก็
ฮะ
ชอบทำเองอ่ะชอบถ้าเราต้มได้เราอยากต้มเองมากกว่าแต่ว่าก็เป็นเมนูแรกๆเลยที่เริ่ม
อืม ครับ